ไปกันต่อที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ จังหวัดมหาสารคามนะคะได้มีการจัดประชุมสัมมนาเพิ่มศักยภาพองค์กรด้วยเทคโนโลยียุคดิจิทัลค่ะ แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อขับเคลื่อนองค์กรดิจิทัล และก้าวสู่ความเป็น smart city ค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมเอสตะวันตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ ว่าที่นายกองเอกเสนีมโนปลัดจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาค่ะการเพิ่มศักยภาพองค์กร ด้วยเทคโนโลยียุคดิจิทัล โดยมีนายนพดลเป๋าอยู่สุขสถิติจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารพนักงานบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด และผู้บริหารบุคลากร หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามจำนวน 144 แห่งเข้าร่วมประชุมค่ะ
ด้านนายเปรมวิทย์เปรมบัญชา ผู้จัดการฝ่ายขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่ 1 บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนกล่าวว่า หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะได้เข้าใจถึงเทคโนโลยี digital solution เพื่อเป็นเครื่องมือส่งเสริมการเป็นองค์กรดิจิทัล ที่เน้นการทำงานและการสื่อสารออนไลน์ เพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกัน พัฒนาท้องถิ่นให้ก้าวสู่ความเป็น smart city เกิดประโยชน์สูงสุดในการให้บริการแก่ประชาชน และโปร่งใสมากยิ่งขึ้น ทางนี้นะครับทาง NT มีแผนที่จะสนับสนุนโครงการ Smart City และระบบ e-document ไปยังจังหวัดอื่น ๆ ในอนาคต โดยจะร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล มาใช้ในการให้บริการจัดการ และการให้บริการประชาชนทั่วประเทศ เพื่อให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนครับ